สวัสดีค่ะ ฟ้าซาเน่ค่ะ วันนี้นะคะ ฟ้าอยู่กับ BYD Sealion เซเว่น คันนี้นะคะ คันนี้เนี่ยค่ะ ลูกค้าเลือกโปรแกรมเคลือบเซรามิกกราฟีน high gloss นะคะ แล้วก็ติดฟิล์มกันรอยแนวปะทะจุดเสี่ยงสำคัญนะคะ และมีติดฟิล์มกันรอยภายใน รวมถึงจุดเสี่ยงภายนอกต่างๆ ทั้งหมดที่จะเกิดริ้วรอยได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะว่าในส่วนต่างๆ เป็นยังไงกันบ้างค่ะ ในส่วนงานเคลือบเซรามิกก่อนนะคะ ก่อนเคลือบเซรามิกเนี่ยเราก็จะมีการเตรียมผิวแบบ mirror finish นะคะ ก็คือขัดปรับผิวส้ม เมื่อขัดแล้วเนี่ยก็จะเงาแบบกระจกก็เลยเรียกว่า mirror finish นะคะ ก็จะได้ความเงาเงาฉ่ำๆแบบนี้ หลังจากนั้นนะคะ เราถึงจะทำการเคลือบน้ำยาเซรามิกกัน น้ำยาเซรามิกตัวนี้กราฟีน high gloss เนี่ยก็จะมีค่าความแข็ง สิบ เอช นะคะ มีอายุคงทนใช้งานได้ ห้าถึงเจ็ด ปีกันไปเลยทีเดียวของน้ำยาตัวนี้ ในการเคลือบของเรานะคะ ก็จะมีการกึ่งทากึ่งพ่นนะคะ ทาสอง layer พ่นหนึ่ง layer นะคะ ในส่วนโซนท้ายนะคะ ก็มีการขัดปรับผิวส้มแล้วก็เคลือบเซรามิกเช่นกัน ในส่วนสปอยเลอร์พวกนี้เราก็มีการเคลือบเซรามิกนะคะ ตัวกราฟีน high gloss ทั้งหมดเช่นกัน ไฟท้ายก็มีการเคลือบนะคะ เราเคลือบเซรามิกเหมือนกันนะคะ รุ่นนี้เนี่ยจะบอกได้เลยว่า Piano Black สีดำเงาเนี่ยค่อนข้างเยอะมากเลย ก็จะเกิดรอยขึ้นได้ง่าย พวกนี้เราก็จะมีการขัดก่อนนะคะ ขัดลบรอยที่มันเป็นรอยขนแมวนะคะ แล้วก็ทำการเคลือบเซรามิกให้ทั้งหมดเลยนะคะ ในส่วนโซนด้านหน้านะคะ เราก็มีการเคลือบเช่นกันนะคะ ในส่วนของพลาสติกดำนะคะ เรามีการเคลือบบำรุงพลาสติกนะคะ ล้อแม็กยางต่างๆ พวกนี้ก็มีการเคลือบเซรามิกให้นะคะ คันนี้มีการติดตั้งฟิล์มกันรอยแนวปะทะนะคะ แนวปะทะก็จะมีฝากระโปรงกันชนไฟหน้านะคะ และคันนี้เลือกติดตั้งฟิล์ม Amaze เกรด Platinum Series นะคะ เป็นเกรด ที พี ยู แล้วนะคะ มีความหนา สองร้อยสิบห้า ไมครอน อายุการใช้งานยาวนาน สี่ถึงหก ปีกันไปเลยค่ะ ในส่วนฝีงานช่างนะคะ เราก็จะทำการติดตั้งพับได้พับชิดได้ชิดตาม step ของร้านนะคะ ในส่วนของไฟหน้าต่างๆ ก็มีการ die cut แบบนะคะ ติดตั้งด้วยซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ค่ะ จะเห็นได้ว่าคันนี้นะคะ มีการติดตั้งฟิล์มกันรอยแนวปะทะนะคะ ฝากระโปรงกันชนไฟหน้าชิ้นด้านข้างนะคะ แก้มข้างไม่ได้ผ่านการติดตั้งฟิล์มนะคะ แต่ว่ามีความเงาไม่แตกต่างกันเลยนะคะ เนื่องด้วยว่าหนึ่งเลยค่ะ คุณภาพฟิล์มที่ดีนะคะ และฝีงานช่างติดตั้งทำให้ไม่รู้เลยค่ะว่าส่วนไหนติดตั้งฟิล์มหรือไม่ติดตั้งฟิล์มค่ะ